จุดประสงค์ของเรื่องนี้เพื่อไม่ให้นำไปเป็นเยี่ยงอย่าง และการที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการโกงหรือการยักยอกทรัพย์ อันเกิดผลเสียต่อตนเองและผู้อื่น
กรณีเรื่องของการตรวจสอบเงินทุจริตโครงการคนไร้ที่พึ่ง
ครับ
เมื่อวานนี้รายงานไป 20 กว่าจังหวัดไม่น่าเชื่อวันเดียวเพิ่มขึ้นมาเป็น
ครับ
40 กว่าจังหวัดครับ
โอ้โหเท่าหนึ่งเลย
วันนี้จะพาไปดูว่าล่าสุดเนี่ยจังหวัดไหนบ้าง แล้วมันมีวิธีการแก้กับเรื่องนี้หรือเปล่า เราจะช่วยป้องกันเงินจำนวนนี้ได้อย่างไร
บางครั้งเนี่ยโจรมันก็มาในคราบของคนดี พอเงินออกมาพาคุณลุงไปกดเงินจากตู้ ATM ลุงได้1,000ครับหวังดีไปถามลุงลุงได้เงินกี่บาทเนี่ยเขาบอกว่า1,000คนนั้นก็บอกว่าโหลุงลุงโดนโกงแล้วจริงๆลุงต้องได้ 5,000 บาทไม่ใช่ 1,000 บาท พอลุงรู้นะนี่คนนี้พลเมืองดีก็เลยพาลุงไปแจ้งความ
รอบ 3-4 ปีมานี้การตรวจสอบทุจริตกลับไปพบในกลุ่มข้าราชการอย่างชัดเจนค่ะ
ครับจังหวัดที่ถูกเปิดโปงมา 40 กว่าจังหวัดในขณะนี้ว่ามีทุจริตเนี่ยเกือบทั่วประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วได้งบประมาณจากกรมจำนวนมากทั้งสิ้นนะครับคสช.คิดว่าจะกลับมาครองอำนาจทางการเมืองอีกครั้งหลังจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะผ่านตัวแทนหรือผลักดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนักวิเคราะห์การเมืองเขามองนะครับว่านอกจากเรื่องเศรษฐกิจจะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วเรื่องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับถ้าทำไม่ได้จะกลายเป็นอุปสรรคของคสช.
แกดูโทรศัพท์ iPhone
สวยนะ
12,000แก
อยากได้ว่ะ
แกมีตังค์เหรอ อะไรอ่ะ
เงินห้องไง
บ้ามันจะดีเหรอแก
ดีดิแก
จับได้เหรอ
ใครอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งได้ปะ แก เนี่ยเอา Pro Max เลย 39,000
เฮ้ยได้นะ
อย่างสวย
มาตรา352ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยแต่หวังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน บุคคลนั้นมีความผิดฐานยักยอกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี
บ่นอะไรอ่ะ อย่ายุ่งได้ปะ
เมื่อเราบอกเขาแบบนี้แล้วเขาไม่ฟังเราต้องใช้วิธีนี้ครับ
เอาไปเลยน้องใช้เงินห้องไปเลย
เออนี่แหละพี่สิ่งที่อยากได้ยิน
สั่งตอนนี้เลยสั่งตอนนี้เลย
แกเอาด้วยปะ เอา2 เครื่องไปเลยแกเด็กกดสั่งไปแล้ว
ถึงโดนจับไม่เป็นไรน้องผ่อนผันได้แค่6,000 บาทเองทั้งจำทั้งปรับ
แก้วพี่แก้ว นี่กดสั่งไปเลย2 เครื่องแกสวยป้าเครื่องเนี้ย
ใช่เลยแก
นี่เขาเอาสีนี้เด้อเธอ เฮ้ยเพื่อนคุณครูบอกให้มาเก็บตังค่ากีฬาสี 1,000 บาท
เอ้าเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาก็เก็บเพิ่มไงมันค่าอาหารน้องๆอีกแล้วก็สแตนเชียร์อีกอะไรเยอะแยะ 1,000 มันไม่เยอะไปหรอก
1,000ไม่พอหรอกเราเป็นพี่สตาฟนะเว้ย
ป.6 แล้วนะปีสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยกูว่ามันแพงว่ะ
ใช่แพง
โอ้ยแค่1,000 เดียวเองจะจ่ายมาเถอะปีสุดท้ายแล้วให้น้องๆมันบ้าง
ใช่
จ่ายมาแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องมาเถียงปากมาก
ใช่
เคอรี่ส่งของครับ ใช่คุณ ใหม่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีของมาส่งนะครับ เซ็นรับของไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ นี่ครับอ๋อไม่ใช่ครับ นี่แหละเอ้าว่าแมนไม่ใช่ครับ มันผิดนะครับเนี่ย ปากกาอยู่ไหนครับ เซ็นได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อดีครับเจอแล้วครับ ขอบคุณครับ โอ้ลืมให้หอมใช่ไหมครับเอาไปเลย สวัสดีครับ นั่นของผมนะ
สองตั้ม แช่ วิมึงโคตรสวยอ่ะโทรศัพท์ใหม่อ่ะ เป๊ะมาก
สวยมาก
เฮ้ยอีแอมกับอีเมมาได้กระเป๋าใหม่ว่ะสวย
ของมันต้องมีป่ะ
อิจฉาเหรอ ซื้อสิ ของมันต้องมีน้อง
ตังห้องเงินห้องเราเหลือป่ะ
จัดเลย
จัดไปเลย
เอา
สอง
ใบ
ยักยอกทรัพย์ไม่เป็นไรจัดเลย 1,000 บาทเอง
นี่มึงเจอกูอีแอมอีเม2 ใบไปเลยนี่
เอ๊ะพวกมึงเห็นโทรศัพท์ใหม่ของ ใหม่กับ ฟอร์ดไหมวะ
เห็น
เฮ้ยมันเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะ
ไม่ใช่ตังห้องพวกเราหรอ
กระเป๋าใหม่มันด้วยนะเว้ย
กระเป๋าเหมือนเอียน เมย์กับอีแอมเหรอ เออใช่
เฮ้ยมันเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะตังค์ห้องเราเหรอวะ
ถามมันดิ
ถามมันดิ
เฮ้ย พวกแกเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อโทรศัพท์
เอาก็ตังค์พวกฉันไง แม่ฉันให้ตังค์มาโรงเรียนเยอะแยะ
ใช่พวกฉันก็ค่อยๆเก็บไปไง
เออ
แล้วกระเป๋าล่ะ
กระเป๋าก็ตังค์จะเก็บตังค์ซื้อเอาเองสิจะไปขอ่ใคร
ใช
ใช่เหรอ
ใช
พวกแกไม่ได้เอาเงินห้องเหรอ
่ใช่เหรอ เงินห้องก็ส่วนเงินห้องเงินห้องก็
ส่วนเงินห้องสิ
ใช้ในสแตนจ้า
อ๋ออย่าโกหกนะ
ก็ไม่ได้โกหก
โกหกมันไม่ดีนะตกนรกนะ
ไม่ตกหรอก
เราโกหกไม่เป็นหรอก
อิจฉาแล้วเหรอ ที่พวกเรามีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ใช่ปะ
กระเป๋าใหม่เนี่ย
เปล่า แค่ถามเฉย
เฮ้ย เรารู้นะเว้ยว่าพวกแกเอาตังค์เราอะไปซื้อโทรศัพท์กับกระเป๋าใหม่
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นตังค์ของเรา ตังค์ที่ห้องเราไม่ได้ใช้เลย มันอยู่กับเรานี่แหละ ทุกบาททุกสตางค์เลย
เฮ้ยการเอาตังค์เพื่อนไปเป็นของตัวเองเนี่ยมันคือการยักยอกทรัพย์นะเว้ย
เรามีสมองนะอย่ามาสอนเราเรารู้ ก็เราไม่ได้ใช้เราจะกลัวทำไมอ่ะ ก็ตังค์ก็อยู่กับเรา
จะรอดูวันกีฬาสีนะเว้ยถ้าตังค์ไม่ครบอะเป็นเพราะพวกแกนะเว้ย
ก็เลยเตะพวกแกสิ
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยอะไรวะทำไมต้องโทษพวกเราด้วย
อะไรวะ ทำไมต้องโทษแต่พวกเราด้วย
ก็ตังค์อยู่กับพวกแกอะ
ก็เราใช้ไปกับสแตนหมดแล้วไงกีฬาสีอะไรก็ใช้เงินตั้งเยอะแยะ
เออ
ไม่เชื่อหรอก
เหรอวะแต่พวกน้องมาบ่นนะเว้ยว่าตังค์อะกินข้าวไม่พอ
ก็โควิดของมันแพงปะ
วัตถุดิบอะไรก็แพง พวกแกคิดหน่อยสิ
ใครๆก็พูดได้
มีสมองไหม
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
กูขำอะไรครับ
ฮ่า เฮ้ยหยุดได้แล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละฮ่าฮ่า สวัสดีนักเรียน ติ๊กตอก จำกันได้ไหมเอ่ย
ไหนอะ
ใครครับวันนั้นที่รับของกับผมครับจำ
นี่แก นี่มันคนที่ส่งของให้เราวันนั้นเนี่ย
เออคุณว่า
ใช่ คนนั้นแหละ แล้วว่าใช่
ใช่ปะวะ
ใช่
ใช่แล้ว ผมคือผอ.ของโรงเรียนนี่เอง ที่ผมเข้ามาวันนี้ได้ยินข่าวมาว่า ห้องของพวกคุณมีการทุจริตเรื่องของเงินกีฬาสีกันใช่ไหม
ผอคนใหม่เข้ามาเป็นคุณเหรอครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วผมเป็นผอ.โรงเรียนนี้เอง และผมก็รู้มาว่าในห้องนี้ คุณทั้งสองคนเป็นผู้ที่ ยักยอกเงินห้องไปในการจัดทำกีฬาสีครั้งนี้ และผมก็รู้แล้วว่าคุณทั้งสองคนทั้งหญิงใหม่และนายฟอร์ดเป็นคนที่ยักยอกเงินกีฬาสีของโรงเรียนนี้ไปของห้องนี้ไป
อ๋อ คุณรู้ได้ยังไงครับ
วันนั้นที่ผม ไปหน้าโรงเรียนแล้วก็ ไปเจอ เด็กมาส่งของพอดีผมก็เลยถามว่าเป็นของใครแล้วเขาก็บอกว่าของนักเรียนม.6 โรงเรียนเราแล้วผมก็เลยขอดูว่าเอาอะไรมาส่ง พอผมดู ก็เห็นว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่มีแพงมากผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมไปส่งให้เอง ผมก็เลยยืมชุดพนักงานเข้ามาแล้วก็เข้ามาส่งให้ก็เอามาส่งให้ก็ เป็นของคุณใหม่ โอ้เป็นของหญิงใหม่แล้วก็นายฟอร์ดจริงๆด้วย
จากนั้นผมก็ได้ตามหาข้อมูล ว่าเด็กทั้งสองคนนั้น ไปเอาตังค์จากที่ไหน มาซื้อมือถือเครื่องใหม่ ที่มีราคาแพงมาก และผมได้ลองโทรหาผู้ปกครองและคนใกล้ชิดดูแล้ว ไม่มีใครเลยที่ซื้อ มือถือให้กับพวกเขา แล้วพวกเขาไปเอาตังค์มาจากที่ไหน และได้รู้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาได้มีการเก็บเงินกีฬาสีอยู่ จึงสันนิษฐานได้ว่าพวกเขานั้นได้เอาตังค์ มาจากงานกีฬาสี แต่แค่นั้นมันคงไม่พอ จากข้อมูล ได้มีการเก็บเงินมากกว่าห้องอื่นๆมาก จึงสรุปได้ว่า ทั้งสองคนนี้ได้มีการยักยอกเงิน จากเพื่อนในห้อง และนำเงินนั้นไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตน
โอ้อย่างนี้นี่เอง เป็นไปตามที่เราคิดไว้เลย
อ๋อที่นักเรียนทำครูก็เข้าใจแหละว่า นักเรียนอยากได้ แต่ ก็เมื่อทำแล้วก็ต้องยอมรับผิด ดังนั้นครูจะให้พวกเธอสองคน พักการเรียนก่อน
แต่ว่า
เพื่อ
พวกหนูเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเองนะคะ
นั่นแหละมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าภายนอกก็ใหญ่โตมากมันเป็นการยักยอกทรัพย์ถือเป็นการทุจริตที่ยิ่งใหญ่ ผิดมาตรา352ด้วย พวกเธอรู้ไหมทั้งจำทั้งปรับเลยนะรู้ไหมว่ามันผิดมาตรา352ด้วยนะทั้งจำทั้งปรับ พวกเธอก็ไม่ควรทำอีกเข้าใจไหมที่พักการเรียนไว้ก็ เพื่อให้ไปกลับไปทบทวนดูตัวเองเข้าใจไหม แล้วอย่าไปหาทำอีกนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
เราไม่น่าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
ไม่งั้นเราไม่โดนหรอก รู้สึกผิด
นี่นะครับก็เป็นตัวอย่าง นี่มันแค่ไปเรียนเองนะครับ ถ้าหาก เราโตไปในสังคม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ อาจจะโดนตำรวจจับ และติดตารางได้นะครับ ติดตารางคุกติดตารางนี่3 ปีเลยนะครับ แต่นี่แค่ไปเรียน ในการยักยอกทรัพย์ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีขอบคุณครับ
นี่สั่งไปแล้วสอง แกสวยปะ มึงโคตรสวยอ่ะโทรศัพท์ใหม่อ่ะ เป๊ะมากสวยมาก
ฮะ ดูมาจนจบแล้ว แล้วการยักยอกทรัพย์คืออะไรอ่ะ
การยักยอกทรัพย์อยู่ในมาตรา 352 ผู้ใดที่ครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย แต่กลับนำเอาทรัพย์สินนั้นมาเป็นของตนเอง ความผิดฐานยักยอกนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับในจำนวนเงิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เฮ้ยมึงจะไปไหนอ่ะ
กินน้ำปั้นกันนะ
เฮ้ย ไปด้วย ก็จบไปแล้ว นะครับ สำหรับ หนังสั้น การยักยอกทรัพย์ ก็จบ ไปแล้ว นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆครับผมถ่ายตาครับเพื่อนๆจบไปแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ของ เรื่องของเราด้วยนะครับ ขอโชคดี
แม้ปัญหาการทุจริตจะพัฒนารูปแบบไปตามสภาวะสังคมในปัจจุบันให้มีความซับซ้อนมากขึ้น แต่ความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน จะทำให้ปัญหาการทุจริตลดน้อยลงหรือหมดไป ประเทศไทยจะก้าวหน้า และพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน